Sie lebt noch. Hier. Die, sie lebt noch. Lass mal. Die laufen. Das, das magst du sowas nicht. เพราะพวกเธอแท้ๆจึงได้ย้ายโรงแรมพี่น้องเอ้ย ซื้อกุ้งมังกรมา มาขังไว้ ตัวนี้ยังอยู่ เฮีย ตัวนี้ยังอยู่ หนวดติงอยู่ พ่อแม่ลูก เป็ดสมอเร่แล้ว ตัวนี้ยัง Ist tot. Sie lebt noch. Tot, ist tot. เพราะพวกเธอแท้ๆได้ย้ายห้องพักได้ย้ายโรงแรม ฮะ Die lebt noch.
Ne, bewegt sich noch.
Die lebt noch.
Aber nicht mehr wirklich.
Die lebt noch. มันชอกน้ำเย็น ชอกน้ำมัน น้ำบ่มี
Nee, nee, die leben, bewegen sich noch, ganz leicht.
Smurt.
<laughs>
ปู กลางกลางปูกลาง ไม่ใช่กลางปู
Nee, heute nicht, was für dich? Den großen.
Das ist sowieso, ich muss putzen hier.
Sicher? Ja, Scherz, Wahnsinn.
Das ist ein Kilo. Hier ein Kilo. Hier zwei Kilo. Das ist das Stück hier zwei Kilo.
Wahnsinn.
Das muss er erst kochen, die große. Hier, das ist nicht gut. Dann muss er schon sofort kochen. Die lebt noch. Ja, lebt auch nicht. Das ist noch gut hier.
Mhm.
Das ist schon ein bisschen älter, das ist so wie die Haut.
Mhm.
Deswegen muss sofort. Diese gut sein. So, guck mal, von
Mhm.
Nur das, ne?
Ist ja riesig.
Nur Foto.
Ist ja riesig. Eigentlich muss ja ein kochendes Wasser. Das nur kocht ja noch nicht. Und außerdem passt ja gar nicht da rein, aber musst du wissen. So, dann machst du jetzt den Rest selber, ne? Dann kann ich zum Auto.
Das ist eigentlich.
เบิ่งแหน่พี่น้องกุ้งมังกรใหญ่ ไปย่างไปเลาะแล้วไปพ้ออยู่ในตลาดเนาะ ถ้าบ่ซื้อ ช่วงกลับบ้านมันก็บ่มีตลาดนัดก็เลยได้ซื้อ ซื้อมาแล้วบ่มีหม้องไว้พี่น้องเอ้ยได้ย้ายโรงแรมได้ย้ายที่พักใหม่ แต่ก่อนพักอยู่ในโรงแรมสี่ดาว ซื้อกุ้งไปแล้วบ่มีหม้องเก็บบ่มีหม้องเมี้ยน สิต้มไว้ก็บ่มีหม้องสิต้มเนาะ ก็เลยได้ย้ายออกมาอยู่ข้างนอก มาเช่า อั่น ห้องเขาเจ้า เขาเจ้าก็มีครัว เคยมาพักอยู่นำเขาเจ้าก็เลยมาขอ มาขอต้มกุ้งนำเพิ่นพี่น้อง โชคดีไปพี่น้อง เจ้าของบ้านเพิ่นก็ใจดีใจดี พอแต่โทรมา เพราะว่าเคยมาพักนำเพิ่น โทรมาถามเพิ่น เพิ่นก็ว่าเดี๋ยวสิหาหม้อไว้ให้ เดี๋ยวสิหาหม้อไว้เด้อ สิเอาหม้อตั้งไว้ให้ เลือกเอาสิเอาหม้อหน่วยใดว่าซั้น เพิ่นก็ใจดีใจดี ห้องเพิ่นก็กว้างกว้างพี่น้องมาเบิ่งห้องนำกันเด้อ ห้องเพิ่นก็ ห้องเพิ่นก็กว้างกว้าง แต่ว่าราคาก็ถูก ราคาก็ถูก เพิ่นก็บริการดีดี เคยมาอยู่นำเพิ่น เคยมาพักนำเพิ่น แหน่พี่น้องต้มไว้ เพราะว่าย้านมันเน่า ตัวใหญ่หลายต้มบ่หมด ต้มบ่วิดหม้อวิด ตัวใหญ่ ใหญ่โพด ต้มขาก่อนต้มนี่ อืม Andere Seite. Das ist groß.
Jetzt. Jetzt noch ein bisschen Wasser drauf, damit das bis oben entkocht.
Ja, so groß.
Mhm. Muss mal Wasser drauf.
Zwei Beine ist ein Kilo.
Und die Scheren dann durch? Haben die acht Minuten?
Weiß nicht.
Ich würde einfach noch Wasser drauf tun. Heißes. Dann, dann noch warten, bis es kocht.
โอ้ นี่ขนาด ตัดกระบอกเขา โอ้กรรไกรกะหัก โอ้ กรรไกรกะหัก อือ สี่ Fleisch. Einen Moment an der Seite. Oh, zum Glück. Nick, nur das. Oh. ก้ามปูกล้ามใหญ่ใหญ่ ย้ายห้องพักญ้อนก้ามปู เนี่ย มีแต่เนื้อสดสด กุ้งฝอย กุ้งฝอยทะเล คั่วกุ้งฝอย มื้อนี้สิกินกุ้งฝอยกับ อั่น ขาก้าม ก้ามกะปูซะก่อนพี่น้อง เพราะว่าซื้อไว้สองมื้อแล้วแช่ตู้เย็นในโรงแรมไว้มันสิเน่า พอดีมาฮอด อั่น บ้านพักหลังใหม่ก็เลยมาต้ม มาต้มมาคั่วกุ้งฝอย สิกินกุ้งฝอยกับขากับ ขากะปูซะก่อนมื้อนี้ กุ้งมังกรจั่งสิไปกินอยู่บ้านพี่น้อง ต้มไว้แล้ว มาเบิ่งห้องเพิ่นพี่น้อง ห้องเพิ่นก็ส่ำนี้ล่ะ ห้องเพิ่นกว้างกว้างสูงสูง เดี๋ยวสิถ่าย อั่น ห้องให้เพิ่น เครื่องดื่มเพิ่นก็มีให้ มีไวน์ขาวไวน์แดงบริการดีดีพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมื้อนี้สิเอาไวน์เพิ่นมาชิมกับขาปู กับกินคั่วกุ้ง อันนี้ก็บริเวณในห้องพักเด้อจ้า ห้องน้ำเพิ่นก็กว้างกว้าง เอากั้งเอากั้งเพิ่นว่าเอากุ้งอั่นมังกรมาแช่ไว้ มันคือสิอั่นแบบว่าบ่มีอากาศเนาะ น้ำธรรมดากับน้ำอันนี้มันอยู่บ่ได้มันก็แฮ่งตายพี่น้อง เปิดน้ำ น้ำธรรมดาใส่กุ้งก็แฮ่งตายซ้ำ นี่ล่ะจ้าห้องพักเพิ่น เดี๋ยวสิพาอั่นพาเลาะเบิ่งอันนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำก็กว้างๆ ประตูนี่ก็ออกทางออกทางลงไป ประตูทางออกทางเข้าเด้อจ้า พักคืนเดียวหนึ่งดอกจ้าอยู่นี่ เพราะว่าอาศัยพอได้มาต้มอั่นปู มาต้มปูต้มกุ้งไว้ เดี๋ยวก็สิเปลี่ยนเพราะว่าห้องอื่นจองไว้แล้ว จองไว้แล้วสิลงไปทะเล สิลงไปทะเลได้จองห้องไว้แล้ว แต่ว่าห้องนั้นมันบ่มีหม้องต้มหม้อง หม้องครัวให้ ก็เลยได้มาเอาฉุกเฉินห้องนี้คืนหนึ่งพี่น้องเบิ่งแหน่ของเพิ่นไว้บริการ มาพักนำเพิ่นคืนหนึ่ง เดี๋ยวต้มกุ้งแล้วนอนคืนหนึ่งแล้ว มื้ออื่นเช้าตื่นขึ้นไปกินอาหารเช้า เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งอาหารเช้าเพิ่นเด้อพี่น้อง เพิ่นบริการดีดี มากินอาหารเช้านำเพิ่นแล้วก็สิออกเดินทางต่อ ส่ำว่ามานอน มานอนนำเพิ่น อั่น ขอ อั่น ต้มกุ้ง ขอต้มกุ้งต้ม อั่น ขาปูพี่น้องเอ้ย จะแม่นยาก
Ja, dann können wir ein paar mitnehmen für heute Mittag. Äh, heute Abend.
เซาเซาบาด นี้
Ja, richtig.
สิบ่ซื้อสิบ่เฮ็ดให้มันยาก มาต้มมันก็เหม็นในห้องในหยังเขาเจ้า เกรงใจเขาเจ้า เบิ่งแหน่พี่น้อง นี่อาหารเช้าเพิ่น เพิ่นเฮ็ดเตรียมไว้ให้ เดี๋ยวกินอาหารเช้าแล้วก็สิเก็บของก็สิย้ายไปอีก ไปพักอีกที่หนึ่ง เพราะว่าที่นั่นได้จองไว้แล้ว โชคดีที่ว่าโทรมาเพิ่นก็ยังมีว่างให้อยู่ห้องนี้ พอได้มาต้มกุ้ง ต้มกุ้งต้มขาปูพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวกินอาหารเช้าแล้วสิได้ สิได้เตรียม เตรียมแพ็กของก็สิย้ายที่อีกว่าแม่นกบ